เราจะสร้าง ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ไฟล์ new application ตอนนี้ใช้ตาตาให้สวยได้ ลากมา ก็หลักการทั่วไปก็คือสร้างฟอร์มทั่วไป นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด
Name.
ครับ application จะไปที่ name นะครับ rm อ่ะ main แล้วกัน main น่าจะ main main server อ่ะง่ายๆมันชื่อมันต้องไม่ซ้ำกันนะฮะ main server Ctrl C copy เลยถูกไหม copy เสร็จแล้วก็ไป save เลย save all ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ โปรเจกต์ ก็ครับ อ่า เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ เอส อาร์ วี ผมใช้ เอส อาร์ วี แล้วกัน underscore app จริงๆบอกมันแอปของอะไร เอ ที ซี มันต้องบอกนิดหนึ่งว่าเป็นแอปเซิร์ฟเวอร์ของโปรเจกต์อะไร save ครับ ตอนนี้เวลาเรา run เรา run โปรแกรมอ่ะเราอยากให้มันให้ให้มันซ่อนที่ taskbar ทำไงครับ ไปที่ red red shell หรือ red widget เนี่ยฮะ red red widget มั้งครับ ไปเอารูป อาร์ แซด T icon มาวาง นะครับ เขาจะไปอยู่ตรงท้าย เสร็จแล้วเราไม่ให้เปิดขึ้นมาด้วยฮะ เราจะไม่ให้เปิดนะฮะ เรากด เอฟ สิบเอ็ด property ชื่อ Windows State เป็น Minimize
เจอไอคอน
Windows State เป็น อยู่ใน Red Widget นะครับ โอเคไหม
เดี๋ยวนะ เอไอคอนหรือ
อยู่ใน Red Widget ครับ
เลฟิเกต
ตรงนั้นเสร็จแล้วเซฟก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ
อา แซด icon ไม่ต้องเซตอะไรใช่ไหม property
อะไรนะ
อา แซด icon ไม่ต้องเซตอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องเซตอะไรครับ
วางไปเลย
วางได้เลย ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมถ้าเกิดเรา โอเคไหมเจอไหม
เจอ
อ่ะเอาปอัพเอาไปที่ standard
เจไอคอน
standard ครับ พอเริ่ม standard วันแรกก็เริ่มหา ปกติมันอยู่ด้านขวา standard standard เอา pop-up มาวาง
ตบเอาเมนู
Standard Alpha Standard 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 ช่วยมองหน่อยนะครับ
แถวแรกเลยครับ
แถวแรก
แถวแรกอยู่ด้านด้านท้ายๆแถวบนนะครับ
แถวแรกนะ
ได้ครับบนสุด
อ่าเลื่อนมาอ่า
โอเคขอบคุณครับเอาตัว Pop up menu มาวาง
ครับ
คลิกเมาส์ที่ Pop up menu คลิกเมาส์ขวา
กว่า
Design Table กด F
ดีไซน์
กด เอฟ สิบเอ็ด
ดีไซน์
ครับ พิมพ์ว่าปิด ปิดพอพอปิดเสร็จใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกที่ปิด พิมพ์คำว่า close close ก็คือปิดฟอร์ม เนื่องจากเขามีฟอร์มเดียวถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้ามาถ้ามา main กลับไป main ก็กด เอฟ สิบสอง ไป เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสอง กลับไปกลับมาก็เป็นโค้ดกับ
เป็นฟอร์ม
ฟอร์มกับกับด้านหลังนะครับ กด เอฟ สอง ครับ ไปที่ Tray Icon กด เอฟ สิบเอ็ด
เอคอน
เลือก Pop up ก็คือ Pop up หนึ่ง
ครับ
นะครับ ไปแต่งหน่อยไปที่ Option ไอ้ไป Project ครับ ไป Option ไปที่ Application พิมพ์คำว่า Server
เดี๋ยวสั้น
at attendant ใช่ไหม S R E attend นี่ไหมฮะ D E N T ใช่ไหม attendant ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแบบ runtime ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนแบบ runtime ให้ พอรันตรงข้างล่างมันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ สักครู่นะครับ ต่อนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่เราเซฟก่อน ถ้าเราจะเปลี่ยนไอคอนก็ได้นะครับ ไปที่ Project Option Browse Icon ถ้าเปลี่ยนไอคอนจะดูสวยครับ ไอคอนก็จะไปที่ Drive C Program Files Common File Borland Share บัตอ่ามันจะมีคำว่า Image เลือก button กันนะ button ก็จะมีรูปอ่าไม่ได้ ต้องเป็นตัวไอคอนครับ ก็เลือกใส่ไอคอนหนึ่ง
ที่โหลดของอาจารย์
เอาโหลดเอาโหลดผมก็ได้ครับ ผมชอบเงินเงินทองก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็โอเค ตัวนี้เราสามารถเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนแคปชั่นได้ เราจะเปลี่ยนไอตัวไอตัวไอ property ตรงนี้ที่เราจะบอกกันว่า เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนแบบ runtime อ่ายกตัวอย่างว่าผมให้ให้เราไปที่ อาร์ แซด edit ครับ เอา text มาวาง เอา อาร์ แซด edit text มาวาง แล้วก็เอาปุ่มมาวาง ปุ่มดู red but red button นะครับ มาวาง อันนี้ก็บอกว่า กด execute ไปหน่อย อันนี้ยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่แค่เล่นเฉยๆนะครับ ให้ดูสวยงาม เซฟนะครับ เวลาใช้ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวหลักของของของโปรแกรมมันคือแอปพลิเคชัน นะครับ ถ้าตรงนี้คือแอปพลิเคชันสังเกตนะ พวกด้านนี้คือแอปพลิเคชันคำว่าแอปพลิเคชัน เวลาดับเบิลดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ นี่ชื่อ อาร์ แซด edit หนึ่ง นะฮะ ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม execute พิมพ์ว่า application dot title เท่ากับ อาร์ แซด edit หนึ่ง dot text save ครับ Shift Control S ก็ได้แต่พยายามกดซ้ำๆ นี่แทรกเข้าไปเฉยๆให้ จริงเนื้อหามันเยอะฮะ ต้องเรียนทั้งสามสิบวัน ต่อทันนะครับ กด เอฟ สิบสอง เราไปเราไปสร้างตัว Remote Data Module File New ทันนะครับคุณบาลังทันนะ mult-tier ก็คือ application title ทำไมผมอ้างถึงเด็บ application title เพราะว่าในปกตรงนี้มันบอกว่า application แล้วก็ dot นี่ก็คือ property ฮะ title dot icon ก็ได้ dot help มันใส่ได้หมดเลย เราอ้างถึงนะครับ จำได้มันชื่ออะไร ตามด้วย property แค่นั้นนะอ่าไปที่ไฟล์เมนูไฟล์ new แล้วก็ new เลือก other นี่สร้างตัวแอป ถ้าเลือกอะไรครับจำได้ไหมเมื่อวานที่เรา
M์ulti-tier
โอเค
M์ulti-tier
เลือกอะไรอีก
Remote Data
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รีโมทใช่ไหม รีโมทหนึ่งก็ได้ง่ายๆครับ เพราะไอตัว socket มันมองหาตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ตามด้วย Data Module นะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ เอาอะไรมาวางครับ
เอ ดี โอ
โอเค เอ ดี โอ Connection มาวาง build build ไปทีละตัวนะ เอ ดี โอ Connection ดับเบิลคลิก build build ก่อน build ไป เอส คิว แอล Server ถูกไหมฮะ ใส่จุดเข้าไป เลือก
U P A T.
นะครับ เลือก Database ตรงนี้น่าจะผ่านมาแล้ว กำหนด property ของ เอ ดี โอ Connection มีอะไรบ้าง มี timeout ที่เป็นตัวเลขอะฮะ แก้ที่มากกว่าศูนย์แก้ให้เป็นศูนย์ให้หมด Login prompt เป็น false ครับ เซฟก่อนหนึ่งครั้ง ไฟล์ save all u ก็คือ remote ดูให้ดีนะฮะ ดูโฟลเดอร์ที่เก็บให้ดีนะ ถ้าเราไปเล่นไอคอนมันจะกลับไปอยู่ไอคอนนั้น ดูก็ remote R E M O T remote หนึ่งโอเคครับ จากนั้นเอา เอ ดี โอ มาวาง แต่งที่แต่งที่ เอ ดี โอ ก่อน เอ ดี โอ กด เอฟ สิบเอ็ด timeout เป็นศูนย์ Connection เป็นมอง เอ ดี โอ Connection หนึ่ง
ใช่
ครับ แล้วไงต่อ เอาตัวอะไรมาวางต่อครับ
เอ่อ provider
อ่าเนี่ยผมว่าอ่าเพราะว่า provider อยู่ในตะในแถบ data access ตัวที่สามมาวาง กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ provider provider กำหนดตัวหนึ่ง data set ถูกไหมฮะ และที่สำคัญคือ option ต้องกำหนดว่า allow command text ให้เป็น true ไม่งั้นจะไม่สามารถส่งค่ากลับมาได้นะครับ ไฟล์ save all copy ตัวสองตัว เอ ดี โอ query กับ data set provide หนึ่ง Ctrl C Ctrl V Ctrl C Ctrl V ได้ครับ เอาทั้งสี่ตัวก็ได้ save ต่อ เมื่อเราได้แอปแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะไปสร้างฝั่ง Client New Application ไอ้ View โทษทีฮะ ไฟล์ Project Manager Project Manager พูดผิดไป โอเคไหมครับ คลิกเมาส์ขวา เลือก Add New Project ก็เลือก Application ธรรมดา ถูกไหมฮะ
คือเราเราทำได้สองกรณีใช่ไหมอาจารย์เราจะปิดอันนี้ก่อนก็ได้
ปิดอันนี้ก่อนแล้วก็ไปแล้วเป็น new ใหม่ได้ใช่
แล้วก็ไปสร้างแอปพลิเคชันใหม่ แล้วก็ค่อยมาเรียก
มาเรียกที่ view แล้วก็นั่นแล้วก็ add เข้ามาก็ได้
อ๋อ
นั้นเราจะออกไปปิดทำไมเราก็อยู่นี้นะฮะ
อ๋อ
เราจะใช้โปรเจกต์นี้พัฒนาระบบที่เหลือทั้งหมดนะครับ ตอนที่เราเขียนนี้ โอเคไหมฮะ
อืม
โอเค
ครับอ่าคลิกขวา View Project Manager
ตอนนี้เพื่อให้
คลิกขวาตรงโปรเจกต์ปุ๊บ Add New Project
อ่ะ ใช่
แล้วก็เลือก Application
เพื่อให้การทำงานของเราเป็นระบบขึ้น เนื่องจากที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ เราสร้างเป็น ขอไปขอไปทำรวมนิด ขอไปแยกหน่อยว่าเป็น AppServ กับตัว Client ตอนนี้เราทำตัว AppServ เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราขอสร้างในตัวนี้สร้างโฟลเดอร์ว่า
Client
เป็นเป็นแยกเลยฮะ เป็น AppServ
โอเค มันอยู่ในสาม
srv อ่า แล้วก็อยู่ในแล้วก็ดึงก็
ไอ้พวกนี้เอาไป
เอ่อ เอานี่เข้ามาใส่อันนี้นะครับ มันจะได้ดูดี แล้วเดี๋ยวเราไปปิด เราไปปิดโปรเจกต์ก่อนนะฮะ ต้องปิดโปรเจกต์นั้นก่อน อ่า เราก็บอก close all no no นะครับ ปิดก่อน แล้วสร้าง เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัว
ผมใส่ไปเลย
นั่นแหละ
ใส่ใน Excel ไปเลย
<laughs>
ผมเลือก
อ๋อจริงนะ
Client
ปิด
เพราะว่าโปรเจกต์โปรแกรมจะสองตัวมันจะแยกกัน มันจะทำงาน มันจะทำให้ดูดูดีเวลาไล่โปรแกรม
ปิดเลย
ปิดไฟล์ฮะ ปิดก็ไฟล์ close all สร้างโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์ อันเมื่อวานที่ผ่านเราไม่สนใจเมื่อวานแล้วเราเอาอันนี้เป็นหลัก เราจะสร้างข้อมูลที่เหลือกัน สร้างแบบตัว Table เดี่ยวที่เราใช้ Action ด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเคนะครับ วิธีทำก็คือแนะนำให้เปิดไฟล์ Open Project นะครับ ให้ Open Project แน่นอนกว่าครับบางทีมันอาจจะมีตัวอันนั้นนะใครที่เราเครื่องอยู่เพื่อนมันเริ่มเปิด แล้วบางทีมันมั่วเปิด Open Open Project แน่นอนนะ ไปที่ Test
คือ
พี่ก็ไปที่ AppServ ก่อนถูกไหมอ่า
กด Access ก่อนแล้วก็เข้าไป new
อ่าแล้วก็ไป View แล้วก็